สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ช้อปให้คุ้ม กับอัพครับ ก็ ช่องผมนะครับผมตั้งใจทำขึ้นมาเพื่ออยากเอาข้อมูลที่ผมรู้ เอาโปรโมชั่นดีๆ เอาข่าวสารดีๆ มาแลกเปลี่ยน กับทุกๆคนในช่องนะครับผมในรูปแบบของ กู รู้นั่นเองนะครับผมถ้าเพื่อนๆรู้หรือ มีข่าวสารอื่นๆมาอัปเดตร่วมกันก็มาคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันในช่องผมได้นะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ ให้เป็นกำลังใจหน่อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปผมจะเอาความรู้ข้อมูลข่าวสารมา อัปเดตกันเรื่อยๆนะครับผมโอเค ก็แนะนำตัวอีกนิดนึงนะครับผมก็ ผมเป็นคน เชียงใหม่นะครับผมก็ อายุก็เยอะคิดว่าเยอะแล้ว ก็อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองบ้างอยากจะเอาความรู้ที่ตัวเองมีมาแลกเปลี่ยนมาถ่ายทอดให้ ให้คนอื่นได้รู้บ้างให้หรืออาจจะมาแลกเปลี่ยนกันก็ได้ครับผมเพราะว่า มันไม่ได้มีใครทุกคนเก่งไปหมดเลยนะครับผมแล้วก็ก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนความรู้กันอยากจะมา ทำสิ่งที่ตัวเองรู้และถ่ายทอดให้คนอื่น ดูว่าตัวเอง เป็นสามารถทำได้หรือเปล่าเนาะ ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ครับ ก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่ ทุกคนเข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ติดตามผมเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปวิดีโอหน้าๆถัดไปด้วยนะครับผม วันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ